สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ พบกับช่อง
จารย์แอ้ม ชาแนล
ครับจารย์แอ้ม ชาแนลนะครับ เกษตรบ้านๆเกษตรบ่ได้คิดอิหยังหลายครับ แต่ว่า เฮ็ดแล้วให้มันกินได้นะครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดยา หยังลูก ยาฆ่า
เพี้ย
ยาฆ่าเพลี้ยครับพี่น้องสูตรนี้นี่เป็นสูตรที่แห้ง คิดว่าแห้งครับ เพราะว่าเฮ็ดมามันได้ผลอีหลีซึ่งมี วัสดุวัตถุดิบต่างๆก็คือหนึ่ง
น้ำพริก
พริกครับพริกผงบ้านเฮาหรือพริกขั่วบ้านเฮานะครับ หรือสิเป็นพริ
พริกที่มักไว้
กของที่อาหารตามสั่งแม่นบ่ลูก
นี่ผี
เนี่ยที่เอาหมักไว้แล้วเอามาใส่ผ้าขาวบางกองมาแล้วใส่แก้วนะครับ พี่น้องประมาณนี้ซ้ำนี่แหละครับแก้วนึงกองมาแล้ว ผมหมักไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับการหมักไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็สิมีอีกอันนึงอันนี้คือ
สมุนเนี่ย
ยาเส้น
ยาสูบ
ยาสูบคือยาเส้นนะครับ ขนาดเมาเลย อันนี้ก็หมักไว้อาทิตย์หนึ่งคือกันเท่ากับกองน้ำใส่ ผ้าขาวบางนะครับ
ขาก็บางคือเก่า
นี่ครับ นะครับ แล้วอันนี้ก็คือผงซักฟอกนะครับ หนึ่งช้อนนะครับผงซักผ้าหนึ่งช้อนนะครับต่อน้ำประมาณแก้วนี่ครับครึ่งแก้วนี่แหละครับ
ซักผ้า กับซันไลซันไลอีสานเอิ้นว่าซันไลที่จริงมันเป็นน้ำยาล้างจาน
กับน้ำยาล้างจานว่าภาษาอีสานจำไว้
อันนี้
อันนี้ป๊อกกี้เป็นฉีดเพื่อฉีดใต้ใบนะครับ เพราะว่าเราเห็นเพี้
เราน้ำ5 ลิตร
ยมากินบักเขียอยู่ใต้ใบเพี้ยอ่อนอยู่ใต้ใบนะครับเครื่องปูเล่ที่เราปลูกไว้นะครับเราสามารถไปเฮ็ดได้นะครับ
น้ำ 15 ลิตร
อยู่บ้านเฮาง่ายๆบ่ครับบ่ว่าสิเป็นบักพริกที่เฮาซื้อมานะครับ ตามอาหารตามสั่งอันนี้น้ำอยู่ประมาณลิตรหนึ่งเอาผสม ลูกพี่ผสม
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ครับ อบใส่ก่อนโอเค
จ้าพอ ต่อไปอันใดอ่ะ
ต่อไปคือน้ำพริก น้ำพริกพอลูก
อ่ะเวลา
น้ำพริกระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
ฟ้อนเดี๋ยวบ่ พ่อเดี๋ยวฟ้องเดี๋ยวบ่ ตั้ง
พอลูกเอาว่างไว้เลยว่างไว้เลย
ต่อไปกันที่พ่อ
แล้วก็ตามด้วย น้ำใบยาสูบครับพี่น้อง ตายแน่เพียตายแน่ตายคักๆนี่บานนี้กันน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อน
ตายแล้ว
เดี๋ยว หนึ่งช้อน
เต็มไป ขอจับ พอแล้ว
ช้อนหนึ่งไหม เนี่ย
หอมหอม
นะครับ บาดนี้เขากับหมุนเขาเพื่อ
แล้วก็
สิไปขามือนี่ครับขาเพีย
เขย่าเขย่าเขย่า
อ่อน ขายาวเนาะ
พ่อสิเฮ็ดพ่อเฮ็ดสองถังมันบ่นี่
ครับเดี๋ยวเราจะไปจัดการขาเพีย นี่เพีย นี่ครับเพียไตใบเต็มเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เนี่ยครับนี่แต่เพีย เอาอัพจัดการเลยครับ
ขอน้ำ ยาวคนเดียว นี่ก็เดี๋ยวก่อนนะลูก นี่แหละครับ เห็นอยู่ข้างล่าง นั่นไม่ได้กรองน้ำบักพริก เอาพ่อสูบไปด้วย ให้กดแชร์ จารย์แอ้ม ชาแนล บ๊ายบาย